สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามากับช่วงกระส่องคอมเมนต์นะวันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาหลังเห็นแสงไฟเมืองหลวงจากอวกาศของประเทศต่างๆในอาเซียนโอเคครับก็ห่างหายกันไป 2-3-4 วันนะฮะ คันปากมากนะฮะ <laughs> คันปากอยากหาเรื่องให้โดนตีนนะฮะ <laughs> หาเรื่องไปหาด่าคนอื่นเขาเรื่อยนะล่าสุดนะครับก็มีคนทักมาในเพจ Facebook นะก็มาต่อว่าด้วยความที่ไม่เห็นด้วยเรื่องที่ว่าผมไปบอกว่าชาวกัมพูชาเนี่ยเป็นชาวแอฟริกานะผมก็เลยตอบเขาไปว่าเฮ้ยเนี่ยมันมีนักวิจัยนะมาทำการตรวจ DNA ของชาว เอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะในแถบบ้านเรานะ เราจะพบว่า DNA ของชาวกัมพูชาบางส่วนเนี่ย มันตรวจแล้วมันมี DNA คล้ายกับชาวแอฟริกาเนาะ เหมือนคนในแอฟริกานะอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มี อินโดด้วยอะไรประมาณนั้น ผมหมั่นไส้พวกเขมรเลยต่อว่ามันไปว่าเป็นไอ้พวกแอฟริกาอะไรประมาณนี้เนาะแต่ผมก็ไม่เคยด่าว่านิโกหรืออะไรแบบนี้ผมไม่เคยพูดนะ อันนี้คุณไปฟังที่ไหนมาเนี่ยคุณไปต่อคำของผมมาจากไหนว่านิโกผมไม่เคยพูดนะไปดูคลิปไหนเลยก็ได้ไม่มีคำว่านิโกนะฮะอันนี้อย่ามั่วนะ คำนี้ผมมั่นใจเลยว่าผมไม่เคยด่าใครกับด้วยคำนี้นะครับผมมันน่าเกลียดเกินไปนะแต่การด่าพวกแอฟริกาเนี่ย มันก็ไม่ค่อยดีแต่ คนในแอฟริกาก็ไม่ใช่คนดำเสมอไปไง คนขาวก็มี <laughs> แถไปเรื่อยกูเนี่ย นะ ถ้าพูดไม่เข้าหูก็ขออภัยด้วยเลยกันนะครับในเรื่องนี้ขออภัยจริงๆแต่ถ้าให้กลับคำพูดนี้ก็ขอโทษด้วยนะฮะ พูดแล้วไม่คืนคำนะ <laughs> เราก็พูดตามหลักความจริงไงว่ามีการตรวจสอบแล้วมันก็มีความคล้ายกันเอาละนะถือว่าขอโทษแล้วกันนะไม่รับขอโทษก็แล้วแต่เอาละครับเราก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ แล้วก็รู้เนาะว่านอกโลกของเราเนี่ยก็รายล้อมไปด้วยดาวเทียมสำรวจจำนวนมากนะครับแล้วก็สิ่งนี้นะครับดาวเทียมดังกล่าวได้บันทึกภาพถ่ายพื้นผิวโลกไว้อย่างมากมายนะครับแล้วก็มีคนได้นำรูปภาพรูปถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้ มาแชร์ใน โซเชียลมีเดียต่างๆมากมายนะครับเพื่อทำให้ ผู้คนได้เรียนรู้ภูมิศาสตร์ของโลกและนั่นก็ทำให้มีภาพถ่ายตอนกลางคืนในบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งในภาพดังกล่าวนะครับมีการแสดงแสงไฟยามค่ำคืนในประเทศต่างๆยิ่งในประเทศไทยของเราเนี่ยจะเห็นได้ว่าแสงไฟเนี่ยทอดยาวเป็นรูปร่างของเส้นทางถนน จากศูนย์กลางอย่าง กรุงเทพนะครับแผ่ขยายไปทุกทิศทุกทางนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหอลังการบานเพอเวอร์กันเลยทีเดียวแต่เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านอย่างเขมรนะฮะที่มีแสงไฟกระจุกตัวอยู่ที่เมืองหลวงอย่างกรุงพนมเปญนะฮะ เพียงเท่านั้นนะฮะส่วนภูมิภาคอื่นๆของเขมรเนี่ยก็ ค่อนข้างลิบหรี่นะ ดังปรากฏใน ตามภาพในคลิปของเรานั่นเองนะดูได้เลย <laughs> ก็ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างกับภาพเหล่านี้นะผมบอกคำเดียวว่าตีได้หลายความหมายเนาะมันตีได้หลายความหมายจริงๆนะ <laughs> คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาเอาละครับเราลองไปฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวกัมพูชาแล้วก็ชาวอาเซียนสักเล็กน้อยเลยกันนะครับว่าพวกเขาเนี่ย จะคิดเห็นกันยังไงบ้างไปลองฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ ประหยัดพลังงานรักโลกดีมากกัมพูชา คอมเมนต์ต่อไปกัมพูชามีชื่อเสียงในด้านประสิทธิภาพการใช้พลังงานให้ความสำคัญกับสภาพแวดล้อมที่แท้จริง คอมเมนต์ต่อไป นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณต้องไปเยือนกัมพูชา สถานที่อันเงียบสงบสำหรับการพักผ่อนก็พักผ่อนดีโดนของโดนผีอำเนาะหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นอ่ะโอ้หลับสนิทดีกว่าชุดนอนซาตินอีกนะ คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับเพื่อนบ้าน3 นาฬิกาปิดไฟนอนเร็วตลอดอันนี้คอมเมนต์คนไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อมากันครับ ช่วยประหยัดพลังงานและช่วยสิ่งแวดล้อม ชาวกัมพูชาอย่างเราควรภูมิใจ คอมเมนต์ต่อมากันครับผมชาวกัมพูชามีไฟฟ้าเพียงพอและเพิ่งวางแผนที่จะขายไฟฟ้าให้กับสิงคโปร์ภาพนี้เกี่ยวข้องกับจำนวนประชากร คอมเมนต์ต่อมากันนะครับใช้พลังงานมากเกินไปแบบกรุงเทพและสูดหายใจรับ PM5 มากขึ้นแบบพวกเขาฮ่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 า คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ดูกรุงเทพสิไม่รู้จักการหลับนอนใช้ชีวิตกลางคืนมากกว่าหลับนอน คอมเมนต์ต่อมากันนะครับราตรีสวัสดิ์ที่แท้จริงต้องแบบกัมพูชาถึงเวลานอนแล้ว คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม คุณสามารถตีความเกี่ยวกับภาพถ่ายนี้ได้ตามใจคุณแต่ความเป็นจริงก็คือความเป็นจริงไม่มีใครสามารถอยู่ได้ยาวนานตลอดไปแม้แต่โลกที่เราอาศัยอยู่สักวันหนึ่งก็จะสูญสลายไปทำไมเราไม่อยู่ด้วยความสงบและความสุข ก็มีคนชาวไทยไปตอบใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ประเทศคุณเล่นไปเคมคนอื่นเขาไปทั่ว ใครเขาจะอยู่เงียบๆประเทศเพิ่งมีเน็ตเพิ่งจะลืมตาอ้าปากบอกประเทศตัวเองอยู่เงียบๆแต่แรกก็จบแล้ว นี่ คอมเมนต์ต่อมากันครับผมว้าวจากภาพนี้แทบจะเห็นโครงสร้างถนนเมืองไทยได้ชัดเจนเลยแสงสว่างดูเหมือนจะสิ้นสุดที่ชายแดนทุกทิศทุกทาง คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับราตรีสวัสดิ์เขมรและลาวเจอกันพรุ่งนี้ คอมเมนต์ถัดมากันนะครับฉันเคยไปมาแล้วทั้ง4แห่งกัมพูชาสวยที่สุด คอมเมนต์ต่อมากันครับ กลางคืนที่ดีที่สุดโดยประเทศที่ดีที่สุดพร้อมกำแพงประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ คอมเมนต์ต่อมากันครับ ฉันมีความสุขและภูมิใจกับประเทศของฉันจริงๆกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับชาวกัมพูชากำลังหลับไหลส่วนไทยกำลังขายบริการ <laughs> หาขวมเอ้ยกูเถียงบ่ได้ด้วยอันนี้เรื่องจริง คอมเมนต์ต่อไป ประหยัดพลังงาน ไม่มีพลังงานถูกต้อง คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผมมีแต่ประเทศปากหมาเท่านั้นแหละที่เอาแต่หาเรื่องประเทศอื่น ไทยชิดกูรู้ว่ามึงด่าประเทศกูแต่มึงก็ด่าตัวเองด้วยเนี่ยอย่างไรมึงไม่หาเรื่องประเทศอื่นเนี่ยมึงพิมพ์มาแบบเนี้ย คอมเมนต์ต่อไปกันครับผม ฉันไม่สนใจเพื่อนบ้านที่ชอบด่าทอกัมพูชาหรอกแค่ปิดไฟแล้วนอนพรุ่งนี้มีงานทำ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ หยุดพูดตลกเกี่ยวกับกัมพูชาได้แล้วพวกเขากำลังประหยัดพลังงานเพื่อป้องกันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ กัมพูชากำลังช่วยมนุษยชาติพูดงี้ก็รู้สึกผิดเลยอะดิ <laughs> แต่ก็หยุดรอไม่ได้หรอกนะ <laughs> คอมเมนต์ต่อมากันครับผมเมื่อมลภาวะเกิดขึ้นสุนัขบางตัวก็ตำหนิเราให้เพื่อนมันด่าเราว่าเป็นหมาวะ คอมเมนต์ต่อมากันครับผมผู้คุณควรตรวจสอบความหนาแน่นของประชากรแต่ละประเทศในทั้ง3ประเทศแล้วจะรับรู้เรื่องราวบางส่วนในภาพถ่าย คอมเมนต์ต่อไปกันครับผมชาวกัมพูชารู้จักประหยัดพลังงานในขณะที่ไทยและเวียดนามไม่รู้จักการประหยัด คอมเมนต์ต่อมากันครับผมโปรดอย่าเปรียบเทียบกับประเทศไทยกับประเทศด้อยพัฒนาอย่างกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมากันนะครับไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนส่วนใหญ่ไม่ความสำคัญกับมลพิษพวกเราชาวกัมพูชาเห็นถึงปัญหา คอมเมนต์ต่อไปกันครับผมพวกคุณต้องเป็นเหมือนกัมพูชาผู้นำระดับโลกด้านการอนุรักษ์พลังงาน คอมเมนต์ต่อไปกันครับผมเมื่อเทียบกับการพัฒนาของประเทศไทยและเวียดนามพวกเขานำหน้ากัมพูชาถึง30ปี คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม พิษจากควันในเวลากลางวันพิษจากแสงในเวลากลางคืน คอมเมนต์ต่อมากันครับกรุงเทพเพิ่มมลพิษทางแสงเข้าอีกประเภทยาวๆ มีเพียงกัมพูชาเอา คอมเมนต์ต่อมากันครับ มีเพียงกัมพูชาเท่านั้นที่มีวิวท้องฟ้ายามค่ำคืนที่สวยงามเนื่องจากประเทศอื่นๆได้รับมลภาวะจากแสง คอมเมนต์ต่อไป ทำไมไทยไม่อนุรักษ์พลังงานแบบกัมพูชา มึงก็รักษาไปแหละเดี๋ยวพวกกูทำลายเองนะมันค่อยสมดุลกันเข้าใจนะ คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ฉันคิดว่าพวกเขาคงเข้านอนเร็วเพื่อรักษาสุขภาพ คิดว่านะ คอมเมนต์ต่อมากันครับผมฉันต้องทำให้แน่ใจว่ามันไม่ใช่แค่เศษฝุ่นบนหน้าจอของฉัน สวัสดีพนมเปญ อันนี้เขาหมายถึง แสงไฟของพนมเปญอ่ะบางทีมันดูเหมือนแบบเศษฝุ่นมันติดหน้าจออะไรประมาณนั้นครับ <laughs> โคตรกันตีน คอมเมนต์ต่อมากันครับ ไม่รู้จักประหยัดไฟต่างจากกัมพูชาปิดไฟฟ้าเพื่อสิ่งแวดล้อม คอมเมนต์ต่อไปกันครับผม ดีอย่างน้อยกัมพูชาก็ไม่แปดเปื้อนไปด้วยแสงไฟ กูรู้ในใจลึกๆมึงก็อยากได้แสงไฟเหมือนกันละเฮียมึงจะเล่น game ยังไง คอมเมนต์ต่อมากันครับเรือในประเทศไทยสว่างกว่าฝั่งกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมากันครับกรุงเทพมลภาวะทางแสงเยอะทำให้มองไม่เห็นดาว น่าจะดูดาวที่นี่ไม่ได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ แสดงว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีฟ้าผ่ามากที่สุด อันนี้เขามีความเชื่อว่าแสงไฟทำให้ล่อสายฟ้าผ่าลงมาหรือเปล่า <laughs> ความเชื่อโคตรดึกดำบรรพ์เลยอันเนี้ย คอมเมนต์ต่อมากันครับผม สิ่งที่ฉันภาคภูมิใจมากไม่ใช่แสงสว่างแต่แสงจะนำพาการศึกษามาสู่ผู้คน ใช่ครับผม ยุคนี้เนี่ยมันต้องมีแสงไฟมีไฟฟ้านะครับถ้าไม่มีไฟฟ้าเนี่ยหาความรู้ยากมากเพราะไฟฟ้านะครับก็จะนำมาซึ่งอินเทอร์เน็ตครับอินเทอร์เน็ตหรือแสงไฟธรรมดาเนี่ยหากเรามีหนังสือเนี่ย เราก็เปิดแสงเราก็อ่านหนังสือได้ แต่ถ้าคุณไม่มีแสงคุณก็ต้องจุดไฟ ดมกลิ่นสารพิษเข้าไปตายห่ากว่าเดิมอีก คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม กัมพูชาประหยัดพลังงานไฟฟ้าไม่สิ้นเปลืองเหมือนประเทศอื่นๆ คอมเมนต์ต่อไปกันครับผม เมืองของฉันเต็มไปด้วยทางเดินกว้างต่างจากประเทศของคุณคุณสามารถให้สุนัขเดินได้เท่านั้น คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม เมื่อเรานอนหลับไปทำไมต้องเปลืองพลังงาน นั่นจะทำให้กัมพูชานับว่าเป็นประเทศที่มี IQ สูงดีกว่าไทย ยิ่งคุณพักผ่อนมากเท่าไหร่ สมองของคุณก็จะทำงานได้ดีมากขึ้นเท่านั้น มี IQ แล้วไงอะไอคนที่มี IQ มันอยู่ประเทศมึงปะล่ะนู่นมันไปอยู่สหรัฐอเมริกานู่นไปทำงานให้ฝรั่งนู่น <laughs> เขาไม่มาพัฒนาช่วยประเทศมึงหรอกไอ้ควาย แล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผมไปฟังกันเลยนะครับ ราตรีสวัสดิ์ดูแลสุขภาพตื่นนอนอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยคนไทย โอ้ยเยี่ยมแม่งแสไอ้สัตว์ <laughs> เจ็บชิบหาย ก็จบแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของพวกชาวกัมพูชานะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้เนี่ย <laughs> คลิปนี้ก็พยายามจะเถียงนะเถียงคืนนะ <laughs> แต่แม่งบางเรื่องมันก็คือเรื่องจริงอะมันก็เถียงยากเหมือนกัน เฮ้ยแต่พูดถึงตามตรงเนี่ยไอ้พวกเรื่องมลพิษเนี่ย เฮ้ยมันก็ลอยมาจากกัมพูชาจริงๆเลยเว้ยมันไม่ได้เถียงอะมันเนี่ยมีดาวเทียมก็ตรวจสอบสภาพอากาศเนาะถ่ายลงมาเนาะมันก็เห็นเลยอะโอ้โหในกัมพูชามันเผาเยอะมากเผาแล้วแม่งลอยมาถ้าเทียบกับไทยอะไทยก็เผาอะยอมรับไทยก็เผาแต่ ในรูปอะเห็นนะ โอ้เผาแบบน่ากลัวมากอะ นึกว่าไฟป่าเผาทั้งประเทศไอชิบหาย <laughs> แล้วมันช่วงนี้อากาศมันแบบไม่ค่อยมีลมไม่ค่อยมีฝนน่ะ โอ้โหแล้วแม่งก็เนี่ยมันลอยมันก็ลอยมามันก็มีลมอ่อนๆอ่ะลอยมาใช่ปะล่ะ <laughs> เต็มๆเลยบ้านผมเนี่ยผมอยู่ชนบทอ่ะเฮ้ยแม่งยังมี PM 2.5 นี่ขนาดอากาศโล่งแบบสบายๆไม่มีตึกไม่มีอะไรนะ โอ้โคตรน่ากลัวแต่วันแม่งแดดร้อนแต่มีหมอกได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> แล้วคัดจมูกมากอ่ะโอ้โหน่ากลัวนะเรื่องนี้ ตายผ่อนส่งนะเรื่อง PM 2.5 แต่ รัฐบาลแม่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลย ปวดหัว <laughs> โอเคก็ช่างมันไป คลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยหรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปนะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ให้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ